สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามารีวิวนี่ วัวสีขาวและดำตัวนี้เป็นแม่วัวนะ วัวใส่ถ่านเดินได้ นี่เราใส่ถ่านตรงนี้นะ
มันจะเลิกงานพรุ่งนี้
นี่ ใส่ถ่าน3ก้อน แล้วเราก็เปิดตรงนี้เลย
ให้มันสำเร็จเลิกงานพรุ่งนี้ หรือว่าเปลี่ยน
นี่
วิ่งวิ่งมาเข้า
โอ้โห
นั่งรออยู่บ้านเนี่ย
ไปกันเลย
เหนื่อยก็เหนื่อยนะบางทีแบบเหนื่อย
ไปเลย โอ้โห อยู่ที่นี่ไก่เยอะมากๆเลย
โตแบบไม่รู้ไม่รู้เหนื่อยเยอะเลย
ตัวต่อมา
ตาแผลมันก็ต้องผู้หญิงใช่ไหม
นี่เจ้ากอริลลายักษ์ของเรา
เลย
กอริลลายักษ์สีเหลือง
วัวเหรอ เลย
มาเลย
ตาใส่นี้เป็น นะมันใช่ไหม เออ คือ
โอ้โห เหมือนเจ้ากอริลลาเราจะหมดแรงนะ
ก็เห็นตกไปแบบนี้แหละ
เปลี่ยนตัวกันเลยดีกว่า
ตอนนี้ทุ่มเลยคือทำซื้อของไปต้องเต็มของเล่นแน่ๆเลยแล้วกูผ่านมาจริง
มา โอ้โห
แล้วไปผัดต่างจังหวัดอย่างเงี้ยไอ้ของขึ้นรถเลย
มีตัวอะไรเนี่ย สิงเก็บของหน่อย มาปิดทอง
ของติดของ
นี่ตัวสีชมพู นี่ เรามาดูตัวสุดท้ายกันดีกว่า โอเค ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะ บ๊ายบาย